สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ FC ทุกท่านครับ วันนี้ทางร้านของเรานะครับวรินธรแทรคเตอร์ จะทำการเชือด ขายอะใหล่นะครับ CC 200รุ่น 5 นะครับ ตามมาดูครับ 200รุ่น 5 คอนโทรลสั้นนะครับ ดูช่วงล่างครับ โอ้ ยังเหลืองอยู่เลยนะครับ ตัวเดินจะเป็นรุ่น แถวบ้านรุ่นเรียกว่ารุ่นขนมครกนะครับนี่ครับ มันจะมี แอ่งแอ่งแอ่งอยู่ตรงนี้ ก่อนทำการ แยกชิ้นเราต้องจุดธูปขอขมา แม่ยานางเช่นเคยนะครับ ดูกันยาวๆไปเลยครับคลิปนี้ ธูป9 ดอกนะครับ โอ้นุ่มเลย ทำไปทำทางไร่นะวันนี้เพื่อ ใช้เวลากี่วันว่าไป
ช่างครับ คันนี้ใช้เวลากี่วันครับช่าง
3 วันครับ
เสร็จแน่นอน
เสร็จแน่นอน
ช่างอาร์มครับ ช่างอาร์ม
ช่างอะไรครับช่างรื้อหรือช่างอะไรครับ
ช่างลื้อครับช่างลื้อทำลายอย่างเดียว
ทำลายอย่างเดียว
ครับ เดี๋ยวเริ่มเลยครับ ตี200รุ่น 5คอนโทรลสั้นเดี๋ยวตามขึ้นมาดู ข้างบนครับ ตัวนี้เขาจะแปลงเครื่องมานะครับเขาวางเครื่อง 6BD เทอร์โบนะครับเป็นเครื่องฮิตาชิมา อันนี้ไม่ได้เย็บนะครับคือทางเราฉีดน้ำมันไว้ เดี๋ยว ยกเครื่องเสร็จก็จะได้ล้างทันท่วงที control ครับ ปูมามครับ ไม่ได้ตัดไม่ได้ปะไม่อะไรเลยครับสวยๆเลยแต่เสียดายมากต้องขายเป็นเศษเหล็กไป เสียดายจริง ดูตัวแผ่นครับไม่มีกุ๊กกักกุ๊กกัก ดูโซ่ครับฝั่งนี้ครับ โซ่สวยเลยครับคันนี้ครับช่วงล่างสวยสวยมาก เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูว่า มันเป็นยังไง นี่นะครับ ยังใช้งานได้อยู่เลยนะครับตักดินอยู่ในบ่อดินเลยครับคันนี้ เดี๋ยวช่างนายเริ่มขั้นตอนเลยครับ ก่อนอื่น ต้องคลายล้อนำก่อนนะครับ เดี๋ยวเวลาเราเอาโซ่ออกมันจะสปริงมันจะได้ไม่ ทะลุไป เดี๋ยว รอติดตามอีกนะครับว่า ต่อไปเราจะเริ่มทำอะไรต่อไปสำหรับการเชือดคันนี้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอะไรนะครับพวกโซ่แผ่นเครื่องปั๊ม บูมอาร์มกระบอกติดต่อมาได้เลยนะครับ ทางเบอร์โทร 0854544470 ยินดีรับส่งทั่วไทยครับผม ขอบคุณครับ